ข้อคิดที่ ยี่สิบเก้า สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำเพื่อลูกๆของเราได้คือ การมอบพวกเขาไว้ในอ้อมแขนแห่งความรักของพระองค์ ข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อที่ สิบสาม ลูกทุกคนของเจ้าจะรับการสอนจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจะมีสันติสุขยิ่งใหญ่ คำอธิษฐานสำหรับวันนี้ พระเยซูเจ้าค่ะ พระองค์ทรงรู้จักลูกๆของลูกอย่างดีที่สุด และมีเพียงพระองค์เท่านั้น ที่สามารถรักพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ลูกจึงมอบลูกทุกคนของลูกไว้ในพระหัตถ์ที่เปี่ยมไปด้วยความรักของพระองค์ และลูกพักพิงในความรักอันสมบูรณ์ที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงปกป้องพวกเขาจากอันตรายต่างๆ และทรงทำให้พวกเขารับรู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขาในทุกๆวัน ใจของลูกจะพักสงบ เพราะลูกรู้ว่าพระองค์ทรงสอนและนำพวกเขาอยู่ และพวกเขาจะมีสันติสุขที่ยิ่งใหญ่ ในพระนามพระเยซู อาเมน